นั่งอยู่บนถนนชั่วโมงเร่งด่วนเนี่ย แต่ว่ายำกุ้งสดที่กินไปเมื่อวานดันทำพิษ จะไปหาห้องน้ำจากไหนล่ะทีนี้ การหาห้องน้ำในยามคับขันจะไม่เป็นปัญหาอีกต่อไปแล้วค่ะ เพราะว่าแบมมีแอป Flush มาแนะนำค่ะ ที่จะช่วยให้คุณหาห้องน้ำที่ใกล้ที่สุดให้ได้ค่ะ ในแอปเนี่ยมันจะขึ้นหมุดสีเขียวๆ บอกตำแหน่งห้องน้ำที่ใกล้ที่สุดกับเรานะคะ ส่วนไอคอนรูปแม่กุญแจ ค่าเงิน แล้วก็สัญลักษณ์คนพิการเนี่ยก็จะมีเพื่อบอกว่าอาจจะมีห้องน้ำที่มีค่าใช้จ่าย หรือว่าห้องน้ำสำหรับผู้พิการด้วยค่ะ แถมเจ้าตัวแอปนี้นะคะ ยังเชื่อมกับ Google Map ค่ะ ที่รับรองเลยว่าเราจะไม่หลงทางแน่นอน ต่อไปนะคะ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ฉุกเฉินบนถนนหรือว่าที่ไหนนะคะ ก็จะมีห้องน้ำ standby ให้เราอยู่ทุกที่เลยค่ะ และครั้งหน้านะคะ แบมจะมาพร้อมกับแอปอะไร ติดตามได้ในวันละแอปกับแบมบูค่ะ บ๊ายบาย
foodpanda ของกินของใช้ให้เราดูแล
ซื้ออาหารเองเยอะขนาดนี้ สั่ง foodpanda ง่ายกว่า พร้อมรับดีลมหาเฮง ลดสูงสุด 50%วันนี้ถึง 2 มีนาคม พร้อมส่งสุดใจ 77 จังหวัด สั่งเลย foodpanda ร่วมสนับสนุนผู้ประกอบการ ด้วยส่วนลด 40 บาท เมื่อสั่งครบ 120 บาท กับร้านอาหารกว่า 20,000 ร้านที่ร่วมรายการ แค่ใช้โค้ด SUPPORT SME 40 ถึง 28 กุมภาสั่งเลย